คลิปนี้สรุป สี่ โครงการที่มีการแจกเงินเยียวยาของภาครัฐที่มีการแจกอยู่ในปัจจุบันนะครับ ถ้าหากว่านอกเหนือจากโครงการนี้ถือว่าเป็นข่าวปลอมครับอ่ะขอบคุณข้อมูลนะครับจากเพจข่าวประกันสังคมนะ คุณผู้ชมที่รับชมช่อง satangmedia ครอบครัวช่อง satangmedia หลายคนเนี่ยคงจะเหนื่อยกับข่าวปลอมและข่าวลือนะครับ ก็เลยขอให้สตางค์เนี่ยสรุปสักคลิปหนึ่งว่าตอนนี้มีการแจกเงินอะไรบ้างนะครับแล้วจะได้รู้ว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมนะครับสตางค์ขอสรุปนะครับเยียวยาจากเพจข่าวประกันสังคมนะครับว่าการเยียวยาล่าสุดมีอะไรบ้าง โครงการแรกเนี่ยเยียวยาผู้ประกันตนมสามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ใน ยี่สิบเก้า จังหวัดตอนนี้ก็มีหลายคนเนี่ยได้เงินครบแล้วนะครับแล้วก็ยังมีบางส่วนที่รอเงินเก็บตกโดยเฉพาะกลุ่มทบทวนสิทธิ์นะครับโครงการที่สองเป็นการจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ขับรถแท็กซี่และมอเตอร์ไซค์นะครับที่อายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปใน ยี่สิบเก้า จังหวัดและไม่มีประกันสังคมนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นการดูแลของทางกรมขนส่งทางบกนะครับส่วนใครที่ทำอาชีพอื่นตอนนี้ยังไม่มีเยียวยาตรงนี้นะครับต่อมาโครงการที่สามศูนย์เด็กเล็กสังกัดอปท.ก็คือการจ่ายเงินเด็กเล็กนะครับคนละ สองพัน บาทซึ่งเริ่มจ่ายแล้วนะครับตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนและจะจ่ายจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีลูกนะครับในช่วง สองขวบขึ้นไปนะครับเป็นเด็กเล็กเนี่ยที่อยู่ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก็เตรียมรับเงินนะครับสามารถติดตามข่าวได้จากโรงเรียนนะครับว่าจะมีการรับเงินอย่างไรบ้างโอนเข้าบัญชีหรือเป็นเงินสดนะครับและโครงการสุดท้ายคือการเยียวยาช่วยเหลือชาวนาต่างๆที่จะได้รับไร่ละ หนึ่งพัน มากสุดก็คือไม่เกิน ยี่สิบ ไร่หรือ สองหมื่น บาทนี่คือสี่โครงการเยียวยาที่แจกจริงณปัจจุบันนะครับทีนี้หลายคนถามอ้าวแล้วบัตร คนจนบัตรประชาชนนะครับรวมถึงคนละครึ่งล่ะไม่ใช่เยียวยาหรออันนี้สตางค์ขอแยกเป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจละกันนะครับสำหรับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยก็คือคนละครึ่งนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยให้ล็อตสุดท้ายไปแล้วแล้วก็ต้องใช้ภายในสิ้นปีส่วนอีกสองโครงการนะครับก็คือโครงการเพิ่มกำลังซื้อนะครับซึ่งอยู่ในทั้งบัตรสวัสดิการและบัตรประชาชนนะครับที่รูดเนี่ยก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเนาะมีโครงการเท่านี้จริงๆส่วนเรื่องของเราไม่ทิ้งกันเราชนะแจกเงินเข้าทะเบียนบ้านแบบนี้ไม่มีอยู่จริงแต่อย่างใดนะครับดังนั้นคุณผู้ชมท่านใดที่ดูคลิปนี้หวังว่าคงจะเคลียร์นะแต่ถ้าใครบอกว่าได้ข่าวเพิ่มเติมอีกแล้วสงสัยว่ามีจริงหรือไม่คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวสตังไปตามข่าวให้เนาะแล้วก็จะมีแหล่งข่าวน่าเชื่อถือมาบอกคุณผู้ชมถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารที่เป็นประโยชน์และข้อเท็จจริงแบบนี้กดติดตามช่อง satangmedia และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวสารสวัสดิการต่างๆจากทางรัฐบาลด้วยนะครับ
ทุกวันเสาร์ครับสตางค์ได้มีการเปิดไลฟ์สดโทรถามตอบนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐบาลก็สามารถโทรมาถามได้ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีใครมีคำถามอะไรเจอกันวันเสาร์นี้ครับ